ครับ สวัสดีครับ พบกับพระรามเก้าเตาเผาไร้ควัน ทำจากถัง 200 ลิตรนะครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้สิพาไปหาเห็ดครับ ที่เดิมครับนะ อยู่ป่าด้านข้างนะครับ ครับนะ เห็นบ่ครับ ครับ ครับ ไปกันเลยครับ ไป ก็มื้อนี้ก็ครึ้มๆ แหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าฝนตกใหม่ แสงอาจสิบ่นั่นปานใด เพราะว่ามาแต่เช้าครับ แล้วก็ ครับ เดี๋ยวผมปรับแสงขึ้นก่อนครับ โอเคแล้วครับ ครับ มื้อนี้ก็จะมาเบิ่งครับว่ามันสิใหญ่ขึ้นบ่ครับ หายากเติบนะครับ ปีนี้ก็ได้ครับ พอแล้วมั้งครับนะ ยังบ่ทันพออยู่ครับ หายากครับปีนี้ โอ้ เจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้วนะครับ โอ้ โอ้ โอเคเลยครับ ใช้ได้ ใช้ได้ครับ โอ้ โอเค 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 มื้อนี้นะครับ มา มา มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง โอ้ เนี่ยครับ เห็นบ่ เห็นบ่ เพื่อนๆ ปีนี้ขึ้นหลายเติบแล้วครับเนี่ย มื้อที่สองนะครับ ผมมาเบิ่งอีกครับ โอ้ ดอกใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วมื้อนี้ครับ กับป่าครับ ไปเบิ่งอีกครับ อยู่นี่ก็มีอีกครับ มาเบิ่งครับ นะครับ เห็นบ่ เพื่อนๆ เห็นบ่ครับนะ ครับ มาเบิ่งนะครับ เบิ่งนำกันนะครับ ครับ เดี๋ยวผมสิเบิ่งให้ใกล้ๆ ครับ นะครับ เห็นบ่ ครับ เห็นบ่ โอ้ ปีนี้รู้สึกว่าดกนะครับ แต่ว่าผมเอาไปก็เอาพอแกงก็พอครับ เพราะว่าผมมาถ่ายให้เฮ็ดทำวิดีโอให้เพื่อนๆเบิ่งครับ ผมก็เอาไปแค่พอได้กินนะครับถ้วยเดียว ครับ นะเพื่อนๆว่าเบิ่งอีกครับนะเห็นบ่ อันนี้ยังเกิดน้อยๆอยู่ครับนี่เห็นบ่ต้องปล่อยให้อีกจัก 3-4 มื้อพุ่นนะครับเห็นบ่ครับดกครับมื้อนี้หลายขนาดเลย มีแต่ดอกน้อยๆครับเห็นบ่ เห็นบ่ ผมเบิ่งให้ไกลๆครับ โอ้ย ให้มันใหญ่ครับใหญ่เบิ่งนี่ กลุ่มนี้รับรองเป็นหม้อพุ่นนะครับนี่ น้ำลายไหล แต่ว่าอดไว้ครับนี่บ่เอาเฮ็ดดอกครับ ครับ โอ้ยดอกใหญ่เด้เนาะ คัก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  กลืนน้ำลายแล้ว ผมมักอีหลีเด้แซ่บครับนี่ เห็ดนี่มันขมอำลำแซ่บแซ่บแซ่บ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บครับ นะครับเป็นบ่อดอกน้อยๆจีๆครับ เอาไว้ก่อนนะครับนี่ บ่เอามันหรอกครับ อีกจัก2 มื้อหรือบ่นั่นนะครับค่อยมาเอามัน หรือว่า มากับบ่ทันกับเพื่อนๆก็มาเอาไปก่อนก็บ่เป็นหยังครับ มื้อนี้ผมมาถ่ายทำให้ เพื่อนๆเบิ่งครับนะเห็นบ่ ป๊าด ดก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  ป๊าดโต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  ไปเบิ่งอีกครับ เห็นบ่ มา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 เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เพื่อนเห็นไหม เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆครับเห็นบ่ ป๊าด อ่อนซ้อนครับ ป๊าดเห็นบ่ให้มันใหญ่กว่านะครับนี่ น้อยๆอยู่ถ้ามันใหญ่เบิ่งนู่นนี่ อ้อมแอมแถวนี่แถวเดียวนะครับ หลายกิโลนะครับนี่ที่ผมเห็นมานี่ครับน้อยๆครับแต่บ่เอามันได้หรอกครับ มันยังน้อยอยู่เอาให้มันใหญ่ครับ อันนี้อันคุณป้านะครับเพิ่นเก็บ ล่วงหน้าผมไปผมก็ ถ่ายทำวิดีโอก็ นะครับนี่อันนี้ผมเห็นนะครับโอ้ใหญ่ใหญ่อันนี้พ่อเก็บครับเก็บแล้วนะครับ ครับ ครับเนี่ย อันนี้พ่อเก็บพ่อกินเนี่ยครับ ครับ อันนี้ฮังมดครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งฮังมดครับ โอ้ย เบิ่งดูเบิ่งดู มันออกจากอัน เดี๋ยวผมถ่ายย้อนแสงกลับมามุม โอ้ เห็นบ่ครับ ครับ ฮังมดครับ ระบบนิเวศอยู่ป่านี่โอเคนะครับ ครับ ต้นไม้ครับ ต้นไม้ โอ้ ต้นไม้ ตรงดิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆ ต้นไม้ครับ ป๊าด เบิ่ง เบิ่ง ตรงดิ่งเลยครับ ต้นนี้ คุณ จักเขาเอิ้นต้นอิหยังบ่รู้นะครับ โอ้ ป๊าด ตรงดิ่งเลย ครับ คอมเมนต์มาเด้อครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ รู้จักว่าต้นอิหยังนะครับ ผมบ่รู้ครับ ไปหาเห็ดกันต่อ โอ้ย เบิ่งดู ลุยจนรองเท้าอ้าปากแล้วครับ ป๊า บ่ไหวย่างหลายครับนี่ เรียบร้อยเลย โอ้ อันนี้โบกน้ำนะครับนี่ ต้นไม้มันมี ฝนตกลงมาก็เอาไว้ให้สัตว์กินน้ำได้นะครับนี่ เวลาสัตว์มาดื่มน้ำได้ครับ ระบบนิเวศ อันนี้ต้นกฐินเทพาครับ โอ้ ใหญ่ครับ จักปีเนาะนี่ผมว่า ประมาณเกือบ 20 ปีได้บ่ครับนี่ผมว่า เดี๋ยวผมสิโอบให้เบิ่งเด้อ ป๊าด กฐินเทพาต้นนี้แหม ใหญ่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  เดี๋ยวผมสิโอบให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิไปกอดให้เบิ่งครับ โอบมึงครับ เนี่ยเพื่อนๆ โอ้ ได้โอบหนึ่งครับ เพื่อนๆ ว่าเขาอายุจักปีครับนี่ ถ้าได้โอบหนึ่งนี่ ผมก็บ่ชำนาญต้นไม้ปานใด ผมว่า
ไม่เคยครับ
ถึง 20 ปีบ่ครับ
ครับ อย่าถ่าย
ถ้าเพื่อนๆ รู้ก็คอมเมนต์มาบอก อันนี้ครับ เห็นบ่ กิ้งกือครับ รถไฟครับ รถไฟ ระบบนิเวศสมบูรณ์ครับ ป่านี่ครับ มาทำมาหากินหาเห็ดหาหยังได้ครับ เอ้า คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ โอ้ เพื่อนๆ มาหาเห็ดหลายนะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวกลับบ้านครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พามาหาเห็ดมื้อที่สองครับ สำหรับปีนี้ครับ เห็นบ่ ป่าข้างหลังนี่เด้อครับ ถ้าเพื่อนๆ อยากเข้ามาก็อยู่ซอยมะลิแก้วนะครับ เข้ามาเลยครับ ตรงเข้ามา มาได้นะครับ มาหาเห็ดนี่ก็เป็นแหล่งหามาหากินครับ เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ถ้าผมมีโอกาสได้ไปหาหม่องใดผมก็สิอัปโหลดให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับ แล้วก็สิได้มีคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ศึกษาติดตามครับ ครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ